เที่ยงกันนะคุดกันนะคุดกัน 来。
คุดนะ วันนี้ก็ พระเอกล้านวิวมาทำกระท่อมเนอร์สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ทำกระท่อมเพื่อที่จะเอ่อเอาไว้นั่งพักผ่อนเวลามาเยี่ยมสวนถั่วเหลืองนั่นเองนะคะนี่ถั่วเหลืองของเราวันนี้ก็ปลูกมาได้ประมาณเอ่อยี่สิบกว่าวันแล้วนะคะ ผลงานก็ได้ประมาณนี้นะคะ คือปีนี้เนี่ยบอกก่อนเลยว่าเราไม่ได้ใส่ข้าวนะคะ เรามาเราเปลี่ยนมาใส่ถั่วเหลืองเนี่ยปีที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เลยมาทำกระท่อมนะคะกระท่อมนี่ก็เป็นชั่วคราวเนาะเออปีละครั้งเราก็ต้องมาทำ
มาสี่มาสี่ก็เว
ถ้ามันผุมันพังไปแล้วเราก็มาทำใหม่นะคะ เนี่ย
เออมาสี่ก็เวมาสี่ก็เว
อันนี้ก็เป็นผลงานฝีมือของ
โมเยก็มาลา โมเยก็มาลาขมาเตเล่าข้อ
พระเอกล้านวิวนั่นเองนะคะ
อืมเฮ็ดจิ
โผก็มาโต้ โผก็มาโต้
ตายก็ตายเนาะ
<laughs> ฝนไม่ตกนะคะหมายถึงแบบว่าฝนไม่ตก
ตายก็ตาย
นะครับ นี่ ก็คือแบบตั้งเสาประมาณหกเสานะคะ ทีนี้ถุงน้องแก้วลูก <laughs>
เจียมเจ้าก็เลยเฮ้ เฮ้รู้
เนี่ยคือแบบส่วนข้างบนนี่ก็เป็นถั่วหมดเลยนะครับ นี่ข้างบนก็จะเป็นถนนที่ตัดใหม่นะเจ้า ส่วนของเราก็จะติดถนนเลยนะคะ เนี่ยวางยักษ์คาเป็นอย่างนี้ ยักษ์คาก็เป็นอันเก่า นะคะ คือแบบเออเราไม่จำเป็นต้องใช้แบบอันมัน เออดีๆก็ได้แล้ว คือแบบพออยู่ชั่วคราวได้อย่างเงี้ย เออตรงเนี้ยมันจะเป็นคลองน้ำนะคะ สมัยก่อนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นคลองแบบไม่ใหญ่เท่านี้นะ มันจะมีน้ำแล้วมันไหลผ่านสวยมากเลย ปัจจุบันเนี่ยน้ำแห้งหมดนะคะ ทำให้ ชาวนาบางพื้นที่ก็ไม่ได้ทำแบบเหมือน เออหมายถึงก็เราเนี่ยแหละนะคะ ไม่ได้ทำด้วย ฝั่งนู้นก็น่าจะได้ทำอยู่นะคะ เนี่ยที่เป็นถนนสีแดงๆเนี่ยเขากำลังจะตัดใหม่เป็นทางลัดนะคะ เพื่อที่จะวิ่งรถใหญ่วิ่งเงี้ย นี่ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็มาอัปเดตให้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ เอฟ ซี พระเอกล้านวิวของ เออ <laughs> คุณพ่อเรานั่นเองนะคะ ดีใจมากเลย ประมาณสามวันก็ล้านวิวแล้วอะ นี่ก็คือแบบเจาะดินออกมาแล้วก็เอาเสาวางนะคะ พอเสาวางแล้วก็ เอาไม้วางวางวาง กระท่อม ยะคาวาง ถ้าอีกฝั่งหนึ่งสังกะสีวาง เรียบร้อยจ้ะ นี่ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บรรยากาศดีมากนะครับ หมดแล้วบ่
มันปอกเงินน้ำหนัก
แมงป่องอะ
อืม
นี่นะ โอโล
ทุรู้ตัววักก็บือเนี่ยมันนะทุ
โอโลแมงป่องอะโอตัวเล็กๆนั่นน่ะ
อืม ออกมาสิเป็นเช้ารู้
โอ้ โหแมงป่องตัวเล็กๆอะตัวระวังอุ้ยบ่ระวัง คือมันไปเลย
อืม
ไปเลยเนอะไปเลย
ทำไมอยู่ในนี้นะ
สเปซสตาร์ไปเลยไปเลยไปไปที่ชอบที่ชอบพวกเธอเลยไป ไปเอากับว่างที่นาพุ่นตั้งกันเลย เรียบร้อยไม่ใช้แล้ว ให้มันหนีไปก่อน ขุดอีกเสาหนึ่งก่อนนะครับ ให้มันหนีไปนะครับ เราจะไม่ทำร้ายนะคะ วิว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 สวยงามมากเนี่ย ก็เดี๋ยว ทักทายเพียงเท่านี้นะคะ หากใครชอบคลิปในแนวสไตล์พระเอกล้านวิวก็ <laughs> ขอเป็นกำลังใจด้วยนะคะ <laughs> แอบหัวเราะแอบเขินอะ
น้ำแสะมันจะมีแมงแมงน้ำตัวน้ำแสะ
บ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้ว คือมันมีแมงป่องนะคะ เราจะไม่ใช้มันแล้ว ให้มันหนีไปก่อน
เอาตัวนี้เอา
บ๊ายบาย
ตามสายเกี้ยตัวนั้นมันกำมันจะมาไข่ที่เดีย
มันตัวนั้นมันมันมีตัวอะไรมาไข่อยู่ข้างใน เราจะไม่เอาแล้วนะ นั่งพักผ่อนที่นี่แหละ ไปแล้ว